สวัสดีครับผมพบกับเมฆอีกนะครับจากเพจมิตซูเหนือเมฆนะครับแหมวันนี้ก่อนอื่นเลยนะครับรบกวนกดไลค์กันก่อนแล้วกันนะครับถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ดูจบแล้วฝากกดแชร์ด้วยครับแล้วก็กดติดตามเพจมิตซูเหนือเมฆด้วยนะครับอ่าก่อนอื่นเลยเนี่ยคันนี้มาเป็น คันต้นปีแล้วกันนะครับสำหรับคันนี้จริงๆลูกค้าจองมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับจะมีเลิกออกตอนปีนี้นะครับผมก็อื่นเลยครับทุกๆอย่างก็ อันนี้คันนี้นะครับไม่ได้เพิ่มออปชันอะไรเพิ่มเติมมาอันนี้เป็นของที่แถมให้ทั้งหมดนะครับเริ่มมาตั้งแต่อย่างแรกเลยนะครับตัวหนังสือ Xpander ตัวนี้นะครับ Xpander ตัวนี้สามารถเลือกสีได้ทั้งหมดสองสีนะครับก็คือหนึ่งเป็นสีดำเงา หรือว่าสองนะครับตัวนี้ก็จะเป็น สีโครเมียมแบบอย่างนี้นะครับตัว X ก็เช่นกันตัว X อย่างที่เคยบอกก็คือสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นสีพื้นหรือว่าเป็นสีแดงนะครับผม ถัดมาต่อมาเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น ตัว ชุดแต่งจาก Sport Rider นะครับตัวนี้นะครับก็มีไฟ Daylight ทั้งสองด้านนะครับมีนะฝั่งนี้นะครับนี่ตัวนี้เห็นไหมครับตัวนี้ถ้าสังเกตดูนะจะไม่เหมือนของตัว Xpander จี ที นะครับตัวนี้จะเป็นไฟแบบว่าเรียกว่าเป็นเหมือนไฟ diamond ละกันเนาะตัวนี้จะเป็นแบบว่าเกล็ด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 ตรงนี้เลยนะครับเรียกว่าตัวไฟเองอ่ะเวลาส่องออกมาจะทำเรียกว่ามันจะสว่างแล้วก็ดูมีมิตินะครับสำหรับตัวนี้นะครับอ่าต่อมาเรามาดูด้านข้างกันก่อนนะครับสำหรับคันนี้ สังเกตเลยถ้าตัว ตัวของ จี ที เองอ่ะเขาจะมีสเกิร์ตด้านข้างมานะครับตัวนี้นะครับแต่ตัวของ Xpander Cross นะครับ เขาจะไม่มีสเกิร์ตด้านข้างมาเพราะว่าอย่างหนึ่งตัว Xpander Cross นะครับจะมีการติดตั้ง บันไดข้างได้นะครับสำหรับตัวนี้ถ้าท่านเคยเห็นในคลิปของคันสีขาวที่ผมเพิ่งลงไปเมื่อจองช่วงปลายปีก็จะสังเกตได้ว่าคันนั้นจะมี บันไดด้านข้างขึ้นมาด้วยนะครับผมแต่คันนี้พอดีลูกค้าไม่ไม่ได้ติดขึ้นมานะครับผมมาเรามาดูต่อถึงตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับสักครับขอโทษทีตัวนี้เป็นเบ้ามือจับนะครับตัวนี้สามารถเลือกได้เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นสีเป็นสีโครเมียมเงาแบบตัวนี้ที่เรียกว่างานที่เราให้นะครับตัวนี้เป็นโครเมียมที่เราเกรดพิเศษที่เราเรียกว่าชุบหนานะครับตัวนี้เพราะว่าตัวนี้จะดีอย่างไรถ้าเราชุบหนาเพราะว่าปกติโครเมียมเองอ่ะจะขึ้นตัวเรียกว่ามันจะมีสนิมโครเมียมอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น เกรดไหนก็ตามนะครับแต่การที่เรามีโครเมียมที่เกรดดีๆอ่ะมันจะเรียกว่าจะขึ้นสนิมช้าจะไม่เป็นขี้กากขึ้นมานะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นอกจากนั้นถัดมา ตัวครับไอเบ้ามือจับตัวนี้เรียกได้ว่าสามารถเลือกสีได้ว่าสีโครเมียมเองสีดำนะครับหรือว่าจะเป็นสีดำลายเคฟลาร์นะครับแล้วก็จะมีตัวหนังสือ Xpander ตัวนี้ให้นะครับผม อ่าถัดมาเลยด้านบนนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าเองอ่ะ มันสามารถเลือกได้เป็นสองแบบนะครับสำหรับตัวกันสาดตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรงที่จะเป็นโค้งเรียวเข้าไปแบบนี้ หรือว่าจะเป็นทรงที่ออกเป็นทรงเต็มมาก็ได้นะครับ เพราะว่าแต่ละทรงก็จะให้อารมณ์แตกต่างกันไป ถ้าเป็นทรงที่เป็นแบบ ตัวโค้งเข้าไปอย่างเงี้ยตัวรถจะดูออกสปอร์ตนะครับผมแต่ถ้าเป็นตัว คันสีขาวที่ผมให้ดูไปคลิปที่แล้วนะครับ ตัวนั้นจะเป็นทรงออกมาเต็ม เพื่อทำให้รถตัวรถดูดุดันนะครับ ผมสำหรับตัวนั้นนะ แล้วก็ฟิล์มนะครับ ฟิล์มตัวนี้ผมให้เป็นของ American Auto นะครับ เป็นของอเมริกานะครับ ตัวนี้เรียกว่าเป็นตัวนาโนเซรามิกนะครับ เข้มนอกสว่างข้างในนะครับ และกันร้อนดีนะครับสำหรับตัวนี้รับประกัน แปด ปีนะครับสูงกว่าแบรนด์ทั่วๆไปด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ มานอกจากที่จะมีเน้นเรามาดูถึงตัวด้านหลังนะครับผมสเกิร์ตตัวของ Sport Rider เองนะครับ ตัวนี้สามารถเลือกได้นะครับว่าจะเป็นท่อทรงสี่เหลี่ยมนะครับ หรือว่าเป็นท่อทรงกลมนะครับ ท่อทรงสี่เหลี่ยมเองจะทำให้รถดูออกทางแนวหรูหรานะครับผมแต่ส่วนถ้าเป็นตัวของ ทรงกลมนะครับรถจะดูออกแนวซิ่งๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็มีไฟตรงกลางตรงนี้นะครับ เขียนว่า Rider นะครับอ่าเป็นจุดเด่นของ สเกิร์ตตัวนี้เหมือนกันนะครับผมนะ ต่อมาครับมาดูถึงตัว scuff plate บ้างนะครับ ตัว scuff plate เองผมก็บอกเสมอเลยว่าของผมจะเลือกเป็น scuff plate สองชั้นให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าตัวนี้ป้องกันกัน อ่าเรียกว่าเวลาเราก้าวขึ้นรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส้นสูงส้นเตี้ยเองแล้วก็ตามนะมันอาจจะไปเตะรถได้ทำให้สี รถที่เรารักอ่ะทำให้แบบมีรอยได้หรือว่ากินเนื้อสีได้เมื่อเราโดนเตะไปนานๆนะครับ ตัวนี้จะเรียกว่า ป้องกันได้ดีมากนะครับ นอกจากนั้นแล้วตัวนี้เองนะครับจะสังเกตได้นะครับ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนอ่าเห็นไหมมีไฟเป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับ เรียกว่าเวลายามขึ้นรถยามค่ำคืนนะครับ ตัวนี้เรียกว่าสวยงามมากเลยสำหรับตัวนี้นะครับผม มาต่อมาครับเรามาดูถึงตัวพรมแล้วกันนะครับ ตัวนี้พรมเป็นพรม วี ไอ พี นะครับ เรียกว่างานหนานุ่มนะครับ ตัวนี้สำหรับคนที่ชอบถอดรองเท้าอยู่บนรถอย่างเงี้ยเรียกว่าเวลาวางเท้าไปอ่ะจะสบายเท้ามากเลย อันนี้เราแถมให้งานแบบพรีเมียมไปเลยสำหรับลูกค้านะครับ แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งนะครับ นอกจากนั้นคือเวลาขึ้นรถตอนกลางคืนบางท่านอาจจะมีปัญหาว่าเอ้ยทำของตกไว้บนพื้นหรืออะไรเปล่าต้องมาเอานั่งเอา ไฟฉายส่องนะครับ ตัวนี้เราติดตั้งไฟส่องเท้าให้ด้วยนะครับ ไฟส่องเท้าตัวนี้มีให้เลือกสีไม่ว่าจะเป็นสีขาวเอยหรือว่าเป็นสีน้ำเงินเอยเราสามารถเลือกได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำสีขาวนะครับ เพราะว่า มันเรียกว่าพอกลางคืนมันจะไม่มันหลอกตาเท่าไหร่สำหรับตัวนี้นะครับ ผม มาเดี๋ยวเรามาดูต่อกันสำหรับหน้าจอตรงกลางนะครับอ่าสักครู่ครับ ต่อมาครับเรามาพบกับตัวด้านในรถต่อว่าเรามีอะไรเพิ่มเติมให้บ้างสำหรับลูกค้านะครับ อย่างแรกเลยนะหน้าจอตัวนี้นะครับ หน้าจอขนาด สิบ นิ้วนะครับ เป็น Android นะครับ ตัวนี้สามารถ เรียกว่าดู YouTube ก็ได้ Netflix ก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ดูนี่หน้าจอเลือดไหลอย่างดีนะครับ ตัวนี้อ่าสามารถเลือกได้ครับ แล้วก็มี Google Map ได้สามารถกดนำทางในรถได้เลยนะครับ นอกจากนั้นเรายังมีอะไรให้อีกนะครับ ตัวนี้เรามีกล้องหน้าระบบ Android ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถกด เรียกดูจาก ตัวหน้าจอได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพอะไรต่างๆเอ่ยนะครับสามารถดูได้นะครับ อ่าเห็นไหมมีเลือกโหมดได้จะถ่ายรูปเก็บไว้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยได้หรือว่าจะเลือก คลิปดูย้อนหลังก็ได้นะครับทีนี้เห็นไหมครับเราสามารถเลือกได้เลยนะครับตัวนี้กล้องทำงานค่อนข้างไวด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม อ่ากล้องหน้าเราอยู่ตรงไหนกล้องหน้าเราอยู่ตรงนี้นะครับ ข้อดีของกล้องนี้ตัวนี้ดีอย่างไรคือเราไม่จำเป็นต้องติดกล้องที่มีหน้าจอนะครับผมเพื่อว่าไม่งั้นเราจะกล้องที่ขนาดจะมีขนาดใหญ่สำหรับถ้าเป็นกล้องที่ต้องมีจอด้วยนะครับตัวนี้เรา สะดวกสบายเราดูจากจอตรงกลางนี้ได้เลยนะครับอ่าต่อมานะครับนี่ตัวนี้นะครับจอขนาดสิบสี่นิ้วนะครับตัวนี้เรียกว่าเป็นตัวภาพคมชัดพิเศษนะครับเปิดง่ายๆแล้วแค่ปล่อยมาตรงนี้นะครับ ตัวจอเองมีโชค เรียกว่าเปิดมาเราไม่ต้องถ้าโดยทั่วไปลูกค้าอาจจะเคยสังเกตเห็นบางที่อาจจะว่าเปิดมามันจะเด้งอยู่ประมาณประมาณอย่างนี้เราต้องใช้มือดึงออกมาเองถ้าในกรณีที่เรามีลูกนั่งข้างหลังหรือว่ามีผู้โดยสารนั่งข้างหลังที่อาจจะใช้งานไม่เป็นอะไรเงี้ยเวลาเราเป็นคนขับเราก็ต้องมาพะวงว่าเอ้ยต้องเปิดให้อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้สะดวกสบายมากเราแค่กดแล้วก็เปิดให้นะครับตัวนี้ก็เช่นกันแถมไปให้นะครับเพราะว่า เป็นเราเลือกสินค้าดีๆมาให้แก่ลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นการความสะดวกสบายในการเปิดนะครับหน้าจอที่คมชัดด้วยแล้วกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราลองไปดูจากด้านหลังว่าเป็นยังไงกันบ้างถึงจอด้านหลังบ้างนะครับสังเกตถ้าเทียบกับจอด้านหน้าเป็นไงครับความคมชัดเรียกว่าคมชัดค่อนข้างดีเลยครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็เรียกว่า อย่างกลางคืนสามารถเปิดไฟได้ต่างๆเนี่ยมีไฟ backlight ให้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับ เราเรียกว่าขับยามค่ำคืนบางทีถ้าเราไม่มีไฟ backlight ตัวนี้เวลาเราดูจอกลางคืนทำให้เราปวดตาแต่ถ้าเรามีไฟ backlight ตัวนี้มันจะช่วยทำให้สายตาเราไม่ต้องปรับมากสำหรับหน้าจอนะครับเรียกว่าอะไรกลางคืนสบายมากเลยในการดูสำหรับไม่ว่าจะเป็นแถวตอนสองหรือแถวตอนสามก็ตามนะครับตัวนี้อ่านะครับผม การปิดเข้าไปก็สะดวกง่ายก็ปิดแค่นี้เข้าไปนะครับก็เรียบร้อยนะครับผม แล้วส่วนด้านหน้าเมื่อกี้ผมพูดขาดอีกอย่างหนึ่งก็คือด้านหน้าเราเองอาจจะมีตัวช่อง ยู เอส บี เป็นแบบว่า Quick Charge ให้ด้วยนะครับถ้าดูสังเกตด้านหน้าตรงในกรอบเห็นไหมก็จะมีอ่าเป็นช่อง ยู เอส บี สีน้ำเงินอยู่นะครับตัวนี้เป็น รองรับการชาร์จเร็วนะครับทั้งสองอันเลยนะครับเรียกว่าเสียบชาร์จเวลาเราเดินทางอะไรต่างๆเรียกว่าไม่ต้องพะวงเลยว่า จะถึงปลายทางแล้วเราจะชาร์จช้าหรือเปล่ากว่าจะเต็มอะไรอย่างนี้นะครับเรียกว่าคุ้มค่ามากสำหรับสิ่งที่ผมให้ไปนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปสรุปกันในกันว่า คันนี้อะไรยังไงบ้างนะครับ โอเคเรามาสรุปกันแล้วกันว่าคันนี้ยังไงบ้างนะครับสำหรับตัวเจ้า Xpander Cross สีดำคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมจะบอกกันว่าตัวนี้จริงๆอ่ะตอนนี้ เรียกว่าหารถยากมากแล้วสำหรับไม่ว่าจะเป็นสีดำเลยสีเทาเอยหรือว่าสีบรอนซ์นะครับตอนนี้ สีที่หารถได้อยู่ก็มีแต่สีขาวมุกนะครับสำหรับตัว Xpander Cross นะครับแต่ว่ายังไงก็ ถ้าเผื่อสนใจยังไงก็ลองลองคุยกันดูก่อนอีกทีเผื่อกันเผื่อจะหารถได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมแล้วก็ ตอนนี้ คือในช่อง YouTube ของผมสังเกตเลยว่าตอนนี้ยอดวิวของผมค่อนข้างเยอะแหละขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆคนนะครับที่ เรียกว่าสนใจเข้ามาดูนะครับผมแต่ก็อยากให้ลูกค้า ที่สนใจนะครับลองทักเข้ามาก็ได้นะครับไม่ว่าจะโทรมาก็ได้หรือทักไลน์มาอะไรก็ได้ครับไม่ต้องเกรงใจเผื่อแต่ถ้าอยากจะสนใจถามโปรโมชั่นอะไรก็ตามแล้วแต่นะครับแต่ยังไงทักเมฆมาได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจทักได้ตลอดถ้า เมฆยังไม่ได้ตอบยังไงเดี๋ยวเมฆจะรีบตอบกลับให้หาลูกค้าทุกๆท่านอยู่แล้วนะครับผมขอบคุณทุกทุกท่านนะครับที่กดมาติดตามตอนนี้ประมาณสองร้อยกว่าคนแล้วที่ติดตามช่องผมอยู่ไงก็ผมจะพยายามจะทำคลิปรีวิวดีๆแล้วก็ รายละเอียดตัวรถยังไงโปรโมชั่นยังไงให้แก่ลูกค้าทุกท่านนะครับเฮ้ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
Fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned. The darkest nights, when things seem so broken, it's hard to shine, but I still try. I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight. Uh, that's right. Baby, I was born to fight.